Weekly Report ครั้งที่ 45 นะคะ สัปดาห์ที่ 6 ถึง 10 พฤศจิกายนนะคะ สัปดาห์นี้น้องๆก็ออกพบลูกค้าทั้งหมด7บริษัทนะคะ ก็จะมีของนกนะคะ SCG Auto นะคะ อันนี้เป็นรถนำเข้านะคะ ซึ่งอันนี้ลูกค้ามีความสนใจค่ะ แล้วก็ได้คุยงานกับทางผู้บริหารด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าสนใจตอนนี้ เว็บไซต์ของลูกค้าก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการลอง test 1โค้ดก่อนนะคะ อันนี้ก็รอ feedback จากลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ Nexus นะคะ อันนี้ก็คือไปคุยกับเอเจนซี่นะคะ ซึ่งเป็นเอเจนซี่ของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เป็นเอเจนซี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างมีความสนใจมากนะคะ ก็จะเข้าไปคุยบ่ายนี้นะคะของส่วน Nexus ค่ะ ของแอมนะคะ 3 บริษัทนะคะ ก็มีสยามนิสสัน อันนี้ ลูกค้าได้รับ feedback ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าตัวสยามนิสสันเนี่ยเป็น dealer ค่ะ ที่เขาอยากใช้ ตัวข้อความไปอยากใช้ตัวเบอร์โทรไปส่ง SMS อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าการทำการตลาดหลังๆมาเนี้ยนะคะ ก็มีทางสำนักงานใหญ่ นะคะ ส่งเบอร์โทรให้นะคะ แต่ว่าเขาอยากจะทำเองด้วยเพื่อที่จะได้เพิ่มยอดขายของ dealer ของเขานะคะ ซึ่งลูกค้ามีความสนใจ แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่าง ดำเนินการคุยกับทางผู้บริหารอยู่นะคะ ที่ที่2ไปกันคาแนลนะคะ อันนี้เป็น ช่วงจังหวะที่เข้าไปพอดีนะคะ ลูกค้ามีความสนใจ เนื่องจากว่าช่วงธันวานี้นะคะ ลูกค้ากำลังจะมีเปิดตัวโครงการนะแล้วก็ ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้ลอง test 1โค้ดก่อนเริ่ม โครงการของเขานะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะไปคลินิกนะคะ Iconic Clinic นะคะ ซึ่งก็จะไปบ่ายนี้ค่ะ ของฝนนะคะไป V Property นะคะ ตัวนี้ feedback ค่อนข้างดีมากนะคะ ลูกค้าก็ให้เข้าไปคุยในที่โครงการ แล้วก็มีคนเข้าหลายคน นะคะ feedback ค่อนข้างดี เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยเคยอยู่ที่ Noble มาก่อนนะคะ ก็เลยสอบถามว่า Noble ใช้อะไรบ้าง ก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีตัว reference ที่ดี คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ลูกค้าจะมีการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Happy Land นะคะ ลูกค้าก็มีความสนใจเช่นกัน ย้ายมาจาก Noble เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ เราก็มี reference ที่ดีนะคะ เขาก็มีหลายโครงการที่กำลังจะเปิดนะคะ ก็คิดว่าของฝนน่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการสั่งซื้อนะคะ ในส่วนตัว Q Cellular นะคะ ความคืบหน้านะคะ ตอนนี้นกกับฝนนะคะ ก็มี ตั้งแต่เดือนกันยายนมานะคะ ก็มีการทำงานครบ 3 เดือนในส่วนของโปรแล้วนะคะ ในระยะ 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็มีนโยบายให้น้องๆนั้นเร่งออกพบลูกค้าให้ได้มากที่สุด นะคะ เพราะว่า เราเพิ่งลงตลาดออนไลน์ แล้วก็ลูกค้าหลายเจ้านะคะ ที่น้องๆยังถือครองอยู่เนี่ย ยังไม่รู้จัก service ตัว Q Cellular มากนักนะคะ จึง หนิงก็เลยให้น้องๆเนี่ยพยายามเร่งออกพบลูกค้าให้มากหน่อยนะคะเพราะว่า เราจะ น้อยมากที่จะเข้าไปแล้วลูกค้าซื้อเลยนะคะก็คือต้องมีการวางหนิงก็เลยมีนโยบายให้น้องๆเนี่ยออกพบลูกค้าให้มากที่สุดนะคะจะไม่มียอดก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือต้องหว่านให้ได้มากที่สุด นะคะเพราะว่าหลังจาก3เดือนไปแล้วเนี่ย ก็เป็นไปตามคาดนะคะเพราะว่าช่วงเดือนนี้นะคะ ลูกค้าก็เริ่มมีกระแสตอบรับที่ดีพอสมควรนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการ plan year plan ของลูกค้าด้วยนะคะก็ไม่เสียหลายที่3เดือนที่ผ่านมาก็เร่งๆให้น้องออกพบลูกค้านะคะ ก็คิดเดือนหน้านะคะเดือนหน้าเนี่ยหนิงคิดว่าน่าจะมี ยอดเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะคะเพราะว่าจากเดือนที่แล้วเนี่ย 460,000 เนี่ยนะคะหนิงก็คิดว่าเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าจากที่คุย feedback จากน้องๆแล้วนะคะก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมียอดเร็วๆนี้นะคะก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งยอดอยู่นะคะก็ประชุมทุกสัปดาห์ก็หลักๆก็คือมีการ เร่งยอดสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะแต่ว่ากระแสก็ออกมาดีนะคะสัปดาห์หน้านะคะมีพบลูกค้าที่ confirm แล้วก็มีนุสาสิริกรุ๊ปแล้วก็วีคากรุ๊ปของแอมนะคะวีคากรุ๊ปนี่ความเป็นไปได้สูงเลยเนื่องจากว่าเป็น วีคากรุ๊ปเป็น บริษัทค่อนข้างใหญ่แล้วก็ เป็นเกี่ยวกับรถยนต์นะคะทำให้กับหลายๆแบรนด์ด้วยกันมี Ford Mazda Toyota นะคะก็ทำหลายรุ่นด้วยกันนะคะแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างที่จะทำออนไลน์เยอะมากนะคะก็อาทิตย์หน้าก็มีนัดเขาไปคุยเพราะว่าลูกค้าจะเอา dealer ทั้งหมดในส่วนที่เป็นในเครือของเขาเข้ามาน่าจะประมาณ15คนที่ลูกค้าแจ้งมานะคะซึ่งเราก็ต้องเตรียมเอกสารแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างแน่นพอสมควรนะคะคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นไปได้อย่างสูงมากที่ลูกค้าจะมีการสั่งซื้อนะคะอันนี้ เบื้องต้นมาแล้วลูกค้าจะ test 2เดือนนะคะแต่ว่าหนิงคิดว่าหนิงน่าจะคุยได้มากกว่านั้นนะคะก็เดี๋ยวจะสรุปอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับยอดตอนนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะก็ 25,000 ของแอมนะคะตอนนี้สรุปยอดของไตรมาสที่4อยู่ที่ 485,000 นะคะก็ จะพยายามเร่งยอดให้ได้มากที่สุดตอนนี้นะคะสำหรับวีคนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ